วิธีอะไร
วิธี ปอกมะม่วงอย่าให้มือสกปรกเลอะเทอะเปื้อนต้องรักษาน้ำใจผู้มาเยือนต้องคอยเตือนเพื่อนให้ทำแต่ความดี
มึงลิดได้แล้วไม่ได้กินเลยอะ
เอออันนี้คือถุงใช่ไหม
เอา เออ
เอามืออ่ะแยงเข้าไปในถุงแบบนี้ก่อน
แล้ว
มือนี้จะได้ไม่สกปรก แล้วเอาเนี่ยเห็นไหมที่เป็นหูเนี่ย
ใช่ เออเออ
เอาหูเกี่ยวพับก่อนนะพับแบบนี้ปุ๊บ
เออ
เป็นปะ
เอ็นเอ็น
เออแล้วก็เกี่ยวแบบนี้นะ
บ้าเป็นมา
อ่าโอเค
แล้วก็เอา
เห็นอะไร
แล้วก็คือแบบให้มึงให้กูทำแล้วก็ปอกมะม่วงให้มึง
ไม่ ให้มึงบอกให้แต่ว่านี่กูคือกูสอนมึงไง
โอเค
แล้วมะม่วงเอามาใส่มือนี้
ใส่มือนั้นแล้ว
เข้าใจป่ะใช่ แล้วก็นี่มัน
เอามีดแล้วลิดยังไงลิดยังไงก่อน
นี่ แล้วก็รีบแบบนี้ไงด่ะนี่แล้วก็เลื่อยมา
ลิดทั้งนี้ไปเลยเหรอทั้งไอ้นี้ไปเลยเหรอ
เลื่อยมาไม่ใช่อันนี้แกะออกก่อน
มึงต้องแกะออกก่อนแล้วทำให้กูดูแล้วกูไปรู้เหรอมันทำยังไง
แกะออกก่อนนะ
อ่าโอเค
แล้วก็
แล้วเปลือกไว้ไหนเปลือก
เปลือกอ่ะมึงก็ต้องเอาถุงอีกอันหนึ่ง
ตรงอันไหน
เอาถุงอันหนึ่ง
ไหน
มาเป็นถุงขยะใช่ไหมใช่ปะ
อันนั้นของหนุ่มกู
เดี๋ยวเอาออกก่อนมันต้องทำขยะก่อนไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวเราก็กิน
โอเค ลิดยังไงนะ
แล้วก็แบบนี้นะ
โอเค
แล้วก็
ทำอ๋อแบบ
เดี๋ยวเอามารองหัวเข่า
อ่าโอเค
นี่นี่
ทำยังไง
แล้วก็นี่นะ
อืมอืม
นี่ แบบนี้
แล้วมือฝั่งนู้นมันไม่สกปรกเหรอ
ไม่สกปรกแล้ว
โอเคทำแบบนั้น
นี่เห็นปะ เออเนี่ย
แล้วมันเยื่อมันหลุดออกหมดเลยนะ
ไม่เราไม่ได้กินเปลือกมันไง
กูว่าเยื่อ กูไม่ได้บอกเปลือก
มัน นี่ไง
มึงลิดบ้าผือเยื่อไปหมดเลย
นี่
อ๋อแบบนั้นลิดแบบนั้นนั่นเองกูก็สงสัยมานาน
ใช่ ใช่เอาทำให้กูเลย
ไม่แล้วมันเวลาปาดล่ะปาดแบบแนวเฉียงหรือแนวตรง ปาดลูกโม่งออกมัน
บาดแบบ เดี๋ยวกูทำให้ดู
เออ กูไม่รู้ล่ะกูมัน วันนี้บนรถไฟแล้วที่บ้านมันทำอีกแบบนึงเลย
เดี๋ยว แบบนี้ที่บ้านทำแบบนี้ก็ได้
เข้าใจ จริงเหรอ
ใช่
ไม่บนรถไฟมันก็ต้องอีกแบบนึงเลยถ้าทำเหมือนที่บ้านมันสกปรก
มันเห็นไหมมะม่วงมันดูฉ่ำๆมันช้ำ
จำไหม ช้ำนั่นเบอร์
เออ
มึงอย่าเที่ยวสะบัดเลย
ได้
เอาโลเยื่อโลไอ้ควายเอ๋ย เอามากินแล้วดิอันนี้
<laughs> ไม่ต้องถือก่อนมันจะหล่น
โลเยื่อไป
มัน
มึงไม่ต้องเด็กแล้วกลัวจริงๆโลเยื่อแล้วได้แต่เดียว
นี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยเอา
อ๋อแล้วก็ฝานกี่ชิ้น
ทำให้คุณ สองก็ได้สามก็ได้มันจะไหล
สามดีกว่า
สองพอ มันไหล
หวานไหมมาลองชิมดูก่อน
มึงชิมหัวเหรอ
เอาเมื่อกูชิมท้ายเหรอ
หัวมันหวานนะ
อืมอืม
แค่นี้แหละ
อร่อย
ผู้วอเวเด
มึงก็ปาดต่อแล้ว มึงสกปรกอยู่แล้ว ยังไง อืม ลองมาบ้าง อืม
อืม
น่ะมึงคดเลย ไม่ต้องให้กูเล่นแล้ว เพราะมึงเล่นเสร็จแล้ว
เออ
อืม
มันดาน
เป็นคนดัง
สรุปกูทำเอง
เป็นคนดังได้ แต่ฉลาดด้วย
กูลืมกูลืม
อย่าโง่เอาเช็ดจูมั้งเช็ดมือให้กูมั้ง
กูลืม สรุปกูทำเองนะตกลง
ถ้ามึงคิดไตร่ตรองสักนิด มึงจะรู้ว่าสิ่งที่กูให้มึงทำมัน กูจะต้องเป็นคนทำไง
มาลอกกู
อิ่มไหม อิ่มยัง
ไม่พูดด้วยแล้วกู
ไม่พูดด้วยกู ดีแล้วเอาไปเอานี่ไปกับที่มึงไป ไม่คุยด้วยกูจริงไหม กี่วัน
ตลอดไปชั่วกาลนานเทิน
ดีมะ อย่าเอามีดใส่ในนั้นกูขอร้อง เอาเดี๋ยวโยนเลย
ไม่ให้มันดูด
นั่นเอามะม่วงไปด้วยไม่คุยกับกูแล้วมะม่วงไปด้วย เอามะม่วงไปด้วย
กูให้มึงรีดให้กูกินไง
โคตรเอาไปโคตรเอาน้ำแข็งดีกว่าน้ำแข็ง
ไม่โคตร หวานมากนะเหรอ
เออตั้งไว้มึงจะไปไหนก็ไปขนมลาไม่ต้องมากินของกู
ไปออก